สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับผม วันนี้ก็มา รอต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านสดๆร้อนๆเลยนะครับผม วันนี้ก็กำลังมาถึงนะครับ ถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับผม ข้ามเรือมาข้ามทะเลมานะครับผม ก็เพิ่งมาถึง เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้สูงเหมือนปูเป้เลยนะครับผมสูงเหมือนปูเป้เลยนะครับสวยมากนะครับผม หางก็สวยนะครับผม เชื่องนะครับผม เจ้าของเดิมก็บอกว่าเชื่องนะครับ นี่ก็เป็น เจ้าของใหม่ก็เป็นควานมนนะครับ พายประกายแก้วนะครับผม มาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม สวยหางสวยครับผม มือเรียวมากเลยนะครับ หุ่นเพียวเหมือนปูเป้เลยครับ แต่ ความสูงน่าจะ สูสีกันครับผม น่าจะสูสีกัน ถ้ามาเทียบกันน่าจะสูสีเลยนะครับคิดว่านะครับผม หุ่นเพียวๆเหมือนกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของเราด้วยนะครับ ก็มาจากภาคใต้นะครับผมโอ้ข้ามทะเลมานะครับขึ้นเรือมาเลยนะครับผม นี่รถที่มาส่งนะครับผมแดดก็ร้อนนะครับผมโอ้มาถึงเร็วกว่าที่คิดนะครับน่าคิดว่าน่าจะถึงค่ำๆนะครับ นี่ก็กำลัง บ่ายสี่โมงนะ ก็ให้ค่ำไม่คูณนะครับผมมาถึงบ้านของเราแล้วผู้ประกำปกปักรักษานะครับผม นิสัยดีนะครับผมเข้าใกล้ได้นะครับแต่ว่าผมเองก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกันครับก็ ดูท่าทางไปก่อนนะครับ ก็มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเดี๋ยวกลัวน้องเหนื่อยล้านะครับก็ยืนรถมาตั้งวันตั้งคืนนะครับ มาเหนื่อยๆก็อาบน้ำเล่นน้ำครับผมเย็นๆสดชื่นนะครับผม เราจะมา ถ่ายคลิป ให้อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมแม่ๆ <laughs> อายุก็ประมาณยี่สิบนะครับผม ประมาณนี้รุ่นเดียวกันกับ ปูเป้นะครับผมน่าจะรุ่นเดียวกัน ก็ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้สักเท่าไหร่นะครับผม เราก็จะมาอัปเดตให้เห็นเรื่อยๆนะครับแม่ๆครับผมว่าน้องจะมี อาการยังไงบ้างนะครับหลังจากที่มาถึงบ้านนะครับ
กินหยังจะเอาปลาแดกให้มันกินสิ
พรมน สร้างซื้อหยังครับสร้างซื้อหยัง
น้ำฝนน้ำฝน
น้ำฝน มีสองซื้อบ่ มีสองซื้อ
ชาวบ้านเขาเอง
น้ำฝนอ๋อในฟิล์มน้ำฝนแต่ว่า เราเรียกกันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับผม
บ้านเขา
จะเรียกกันสองชื่อนะครับ
ดีเลยพ่อกูพ่อมันจะบุญก็ซื้อนุ่มนิ่มมาตลอดภาพไม่กี่
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ๋อชื่อ
มันซื้อสายฝน
ไพเราะมากเลยนะครับผม สาย
สายฝน
สายฝน
ใช่
เอาสายฝนหรือนุ่มนิ่มก็ได้นะครับสองชื่อ <laughs> เรียกได้ทั้งสองชื่อเลยนะครับ
วัววัวมันได้มีด มันได้มีดเนี่ยปี แปดสิบอะไรเออยังไม่ได้สนามหลาย
นะครับมีแต่พี่น้องชาวช้างควานช้างนะครับมายืนรอดูนะครับมามุงดูกัน ก็ช้างที่มาใหม่เราก็จะ มาช่วยดูมาช่วยพิจารณานะครับผมเผื่อว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับเราก็จะช่วยกันนะครับ เราก็ยังไม่รู้ใจรู้นะครับ รู้นิสัยสักเท่าไหร่นะครับผม คนเยอะครับคนเยอะ
แหลม แหลม เออน่ะแหลมแหลมมันนี่มั้ย รถมาน้ำรถบ่
สวยครับสวยชอบเหมือนกันครับผม หุ่นดี เพียว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาถ่ายคลิปให้ อัปเดตเรื่อยๆนะครับผม
ไลฟ์สดไปเลยครับผมไปเลยครับผม
เออเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีครับ